สวัสดีครับ ผม Kakaoh นะครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงมังงะเรื่องริสึกะมิติใหม่ของสาวน้อยเวทมนต์ เรื่องต้นฉบับโดยนิชิโอะอิชิน ภาพนาโอะเอโมโตะ การออกแบบตัวละครคิโนะนิชิมุระนะครับ ก็เป็นอีกผลงานหนึ่งของอาจารย์นิชิโอะอิชินนะผู้แต่งบาเคะโมโนกาตาริอะไรอย่างนี้ พวกพวกโมโนกาตาริซีรีส์ อืม ไม่ก็ชื่ออะไรนะ Xbox อะไรสักอย่างจำไม่ค่อยได้แล้ว ก็เป็นเรื่องที่สนุกดีนะ เพราะว่าเรื่องนี้จริงๆแล้วแต่งมาตั้งแต่ สิบเจ็ด ปีที่แล้วแล้ว เอาเป็นว่าถ้าอยากรู้ว่าเนื้อหาของของเล่มมังงะนี้จะเป็นยังไงก็ไปฟังกันเลยครับ เรื่องจะเริ่มโดยที่มีผู้หญิงปริศนานะครับ พูดกับคิสึทากะว่าอนาคตจะเป็นคนใหญ่คนโต ซึ่งคิสึทากะได้พูดว่าโอกาสเป็นจริงนั้น หกสิบเปอร์เซ็นต์ บทที่หนึ่งนะครับ Subway Accident เริ่มเปิดมานะครับที่สถานีรถไฟแห่งหนึ่ง มีเสียงเตือนระวังรถไฟให้ยืนหลังเส้นสีเหลือง ตัวของพระเอกที่ยืนอยู่ต่อแถว อยู่เป็นลำดับที่ห้า รถไฟที่กำลังจะมา ไม่รู้ว่าทำไม แต่สี่คนหน้าพระเอกดันกระโดดลงไปให้รถไฟชน ทุกอย่างสัตว์กระเซ็นไปทั่วทั้งสถานี หลังจากนั้นก็เกิดความวุ่นวายเต็มไปหมด แล้วตัวเอกของเราคุกิคิสึทากะ ก็ได้แพร่มว่าการที่ตัวเขามาอยู่ในที่แบบนี้ ไม่ใช่แค่ความบังเอิญเขาคิดว่างั้น เพราะมีเรื่องอะไรแบบนี้มันเลยทำให้ตัวพระเอก เกลียดเรื่องบังเอิญไม่ลง ภาพจะตัดมาที่หนึ่งสัปดาห์ต่อมาที่ร้าน Coffee Edward คิสึทากะได้เปิดประตูแล้วพูดว่ามารักแล้วนะ ภาพตรงหน้าของเขานั้นคือหญิงสาวที่อยู่ในห้องเล็กเต็มไปด้วยหนังสือ เหมือนว่าเธอกำลังจดอะไรอยู่ ก็ตามสไตล์การเล่าของอาจารย์นิชิโอะครับ ช่วงนี้ตัวละครก็จะแพร่มๆหน่อย คิสึทากะได้คิดว่าไม่ได้คาดหวังจะให้ริสึกะตบมุกระดับสูงหรอกนะ แล้วก็ได้พูดบอกไปว่าจริงๆเขาพูดผิดสลับกับคำว่ามาหาแล้วนะ ซึ่งในภาษาญี่ปุ่นผมคิดว่าน่าจะเพี้ยนเสียงจากคำว่าไอนิกิตันดะกับไอชิคิตันดะนั่นเอง หลังจากที่คิสึทากะทักริสึกะไป ไม่รู้ว่าทำไมเธอตกใจมากเหมือนจะไม่รู้ตัวเลย ตรงนี้ตัวละครก็จะแพร่มๆ เรื่องเข้ามาได้ยังไงทำไมเธอไม่รู้ตัว ก่อนจะเข้าสู่เนื้อหาจริงจัง ถึงเรื่องที่ริสึกะ อาจจะเป็นประโยชน์ คิสึทากะได้บอกว่าวันอาทิตย์หนึ่งสัปดาห์ก่อน เวลาหกโมงสามสิบสองนาทีที่ชานชาลาหมายเลขหนึ่ง สถานีชินคิสึนะ เมืองฮากาตะ จังหวัดฟุกุโอกะ คนที่รอรถไฟได้กระโดดลงไปพร้อมกันเสียชีวิตสี่คน คิสึทากะถามว่ารู้เรื่องคดีนี้ไหมกับริสึกะ แต่เธอก็ได้เปิดลิ้นชักและเอาหนังสือเล่มหนึ่งขึ้นมา เธอบอกจำได้จำได้ แล้วพูดชื่อเหยื่อออกมาคือ คากาวะ ซาคิโร่ ยานะ ฮารุซาเมะ มานาเบะ ซากิ แล้วก็ไทตากะ อุมิ น่าเสียดายที่ไม่มีรูปหน้า แต่พระเอกได้บอกว่าไม่เป็นไร เขาเห็นหน้าอยู่แล้ว เพราะบังเอิญไปอยู่แถวนั้น แต่คิสึทากะได้บอกว่ามีจุดสามจุดที่ไม่สามารถเข้าใจได้ของคดีนี้อยู่ หนึ่ง เป็นไปไม่ได้ที่จะมีคนสี่คนบังเอิญมาอยู่ร่วมกัน แล้วกระโดดลงไปพร้อมกัน สอง ไม่มีความเกี่ยวข้องกัน เป็นไปไม่ได้เลยที่จะเป็นการฆ่าตัวตายกลุ่ม มันแทบจะเท่ากับศูนย์ สาม และเป็นไปไม่ได้เลยที่จะมีคนผลัก เพราะเขานั่นเป็นคนที่ยืนอยู่ข้างหลังทั้งสี่คน แถมยังเป็นแค่เด็กสิบขวบ หนัก สามสิบสาม กิโลกรัม จะเอาปัญญาไหนที่ไหนไปผลักล่ะ จริงไหมล่ะครับทุกคน คิสึทากะ เลยได้ยื่นข้อคิดเห็นไปว่า อาจจะเป็นพวกเวทมนต์ประเภทควบคุมจิตใจคน หรือสายควบคุมวัตถุ แต่ริสึกะได้บอกไปว่านั่นเป็นเวทมนต์ระดับสูงพอตัวเลย ถ้าเป็นผู้ใช้ระดับสูงไม่น่ามาทำอะไรไร้สาระอย่างการฆ่าคนไม่เลือกหน้าหรอก แต่เธอก็สนใจ เธอเลยจะไปดูจุดเกิดเหตุที่ห่างจากที่ที่อยู่ไปประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมง สถานีชินคิสึนะ พระเอกก็ได้ให้แผนที่กับตารางเวลารถไฟไว้ให้กับเธอ พร้อมกับโยนหมวกของเธอให้ ก่อนเธอจะบอกว่าไปแล้วนะคะ พร้อมกับพระเอกพูดว่า ครั้งนี้ถ้าเป็นผู้ใช้เวทมนต์ที่ใช้การได้หน่อยก็คงจะดี ภาพตัดมาที่สถานีรถไฟ เราได้รู้ว่า ริสึกะนั้นเป็นผู้ใช้เวทมนต์รูปแบบน้ำประเภทเวลา ความสามารถของเธอ คือเร่งเวลา เช่นการเร่งระยะเวลาจากสถานที่หนึ่งไปอีกสถานที่หนึ่ง ปกติอาจจะต้องใช้เวลา สองถึงสาม ชั่วโมง แต่เธอก็ทำให้ตัวเธอถึงได้เลยจากการเร่งเวลา หรือเร่งเวลาให้แผลที่ต้องใช้เวลาหลายวันกว่าจะหายให้หายได้ในทันที แต่ด้วยความที่มันใช้ได้แต่กับตัวเองเลยทำให้ไม่ค่อยมีประโยชน์กับคิสึทากะนัก และเราก็จะได้รู้ว่าทั้งสองคนเจอกันได้นั้นคือเมื่อหนึ่งปี ก่อนมิสึคุระ ริสึกะนั้นเป็นเด็กใหม่ ไม่ค่อยมาโรงเรียนด้วยความที่คิสึทากะเป็นกรรมการห้อง และได้อาสาไปเยี่ยม ตรงช่วงนี้พระเอกค่อนข้างจะบ่นเยอะ จะทำให้เรารู้ว่าพระเอกค่อนข้างจะพยายามทำตัวเองให้ถูกใช้งานง่าย แต่ก็ไม่มองว่าคนอื่นนั้นอยู่ในระดับเดียวกัน มองว่าไม่ว่าเพื่อนหรือคุณครูก็มองว่าเป็นคนธรรมดาหรือเพื่อนร่วมชั้นนั้นต่ำกว่าเดรัจฉานเสียอีก แต่ที่ต้องทำให้ตัวเองใช้งานง่ายนั้นเป็นเพียงแค่เพื่อให้ตัวเอง เข้าพบกับผู้คนได้มากขึ้นอะไรอย่างนี้ เขาเรียกว่าอุบัติเหตุความจริงนะนะ เพราะคงเป็นเพราะว่าเขามีความคิดว่าไม่ว่าจะโง่สักสักแค่ไหนนะ แต่ถ้าใช้วิธีถูกแล้วก็ ก็จะได้วิธีที่แบบผลลัพธ์ที่ดีที่สุด เหมือนที่เขาว่ากันว่าทุกสรรพสิ่งล้วนเป็นครูนั่นเอง ตัวเขาได้เดินมายังบ้านของริสึกะทำให้คิสึทากะรู้ได้ทันทีเลยว่า เธอคนนี้ไม่ใช่คนธรรมดาแถมยังใช้งานได้ และทำให้ได้รู้ว่าจริงๆแล้วบ้านของเธอไม่ได้อยู่นางาโนะ จริงๆบ้านเธอนั้นอยู่อ่าเมืองโมริยาชิกินะครับ จังหวัดนางาซากิ ซึ่งเป็นเมืองที่กั้นด้วยกำแพงสูงเสียดฟ้า เป็นเมืองแห่งนักเวทมนต์โดยขนาดแท้ ปกติแล้วถ้ายื่นเรื่องขอเข้าไปมันก็เข้าไปได้แหละ แต่ว่าในกรณีของนักเวทเป็นข้อยกเว้นครับ เพราะพวกเขาจะไม่ออกมาทางประตูปกติครับ แต่จะมาแบบลับๆซ่อนๆนะครับ ถ้าจะมาโลกข้างนอก ปกปิดตัวตนไว้ว่าเป็นนักเวท โอกาสเจอเลยแทบจะไม่มีครับ น่าแปลกใจที่ริสึกะนะได้เล่าเรื่องของตัวเองค่อนข้างจะหมดเลยกับคนแปลกหน้าที่เจอกันครั้งแรกอย่างอาคิสึทากะนะครับ พ่อของเธอนั้นชื่อมิซึงุระชินโงะถึงจะไม่ค่อยเข้าใจก็เถอะ ครับ แต่พ่อของเธอมีงานอดิเรกชอบสอนคนใช้เวทมนต์และหายตัวไป จากนางาซากิเมื่อสองปีก่อน พระเอกก็ทักว่าบอกอะไรเยอะจังกับคนเจอกันครั้งแรก นางเอกก็ได้บอกว่าถ้าเข้าตาจนจะใช้เวทมนต์กับฉันก็ได้ ไม่รู้ว่าทำไมแต่พระเอกนั้นถูกใจ เลยเล่นพูดแม่งทุกอย่างให้นางเอกมาเป็นหมาของพระเอกพูดอุดมคติของตัวเองจะปกครองโลกทำให้โลกทำให้ทุกคนมีความสุขอะไรเงี้ยแบบพูดไปเรื่อยเปื่อยเยอะๆจนเขายังลืมสิ่งที่ตัวเองพูด แต่เพราะแบบนั้นเธอจึงยอมร่วมมือด้วย ไม่ว่ามองยังไงคิสึทากะก็มองเธอเป็นหมาก และริสึกะก็มองว่าเขาเป็นหมานั่นเอง ตัดกลับมาที่ปัจจุบันนางเอกได้ตรวจสอบแล้วว่าสาเหตุเป็นเพราะเวทมนต์จริงๆเลยได้รายงานให้กับพระเอกฟังและพระเอกก็ได้รีบตรงไป เลยทิ้งท้ายไว้ว่าการที่พระเอกตามติดนางเอกนั้น เพราะจะได้มีโอกาสได้เจอกับคนอื่นสูงขึ้นที่เป็นนักเวท แถมเขาก็พูดแนวๆติดอีโก้ไปว่านายนี่โชคดีจริงๆที่ได้มาเป็นหมาของฉัน แต่ทว่าภาพไปตัดไปว่า แล้วก็เป็นความจริงตามที่คาดว่าริสึกะนั้นจะถูกฉีกเป็นชิ้นๆในอีกหนึ่งสัปดาห์ให้หลัง บทที่สอง ไม่ทดสอบพลังดูซะหน่อยล่ะ เรื่องจะเปิดมาที่พระเอกได้ไปหานางเอกที่สถานีและทำให้รู้ว่าคนร้ายเป็นผู้ใช้เวทจริงๆ เนื่องจากมีหลักฐานของสูตรเวทมนต์ระดับต่ำทิ้งเอาไว้อยู่ สูตรเวทมนต์ถ้าถามว่ามันคืออะไร มันก็ตรงตามชื่อเลย คือการเขียนสูตรเวทมนต์เพื่อย่อระยะเวลาการไล่ แต่ข้อเสียคือผู้ใช้จะต้องอยู่ในระยะ ห้าถึงสิบ เมตร มันคือสูตรเวทมนต์ที่จะเรียกสุญญากาศมาที่สุดนะ ระยะเวลาไล่ๆคร่าวๆของสักหนึ่งวินาที เพราะแบบนั้นคนทั้งสี่คนเลย เหมือนถูกมันดูดกลืนเข้าไป เพราะสุญญากาศมันอยู่ทุกที่ในอวกาศ เพราะการที่เขียนสูตรเวทเพื่อเรียกสุญญากาศนี้ ต้องเป็นคนที่ธรรมดาแน่นอนที่ถูกนักเวทใครบางคนสอนไว้ แต่ผ่านไปสักระยะริสึกะก็จะได้ถอนคำพูด เพราะสูตรนี้ถ้าฝึกดีๆ ก็เรียกทูตลมโดยอาศัยสุญญากาศได้ ถือว่าไม่ได้กระจอกซะทีเดียว ทำให้รู้ว่าเป็นนักเวทรูปแบบลมประเภทอัญเชิญ ในช่วงนี้คิสึทากะจะพูดถึงเรื่องเหตุผลที่มนุษย์ธรรมดามีเวทมนต์จะเอาไปใช้ทำอะไร โดยเป็นเป็นสองเหตุผลคือ หนึ่ง ทำลายผู้ที่อยู่สูงกว่า สอง ย่ำยีคนที่อยู่ต่ำกว่า ทำให้ได้ข้อสันนิษฐานที่สุด คนร้ายจะต้องรอดูผลงานของตัวเองกับตาแน่ๆ จะบอกว่าเป็นคนข้างหลังพระเอกก็คงไม่ใช่ เพราะว่ายังไงพระเอกก็คงจะรู้ตัวครับ ถ้าจะเป็นคนข้างหลังนะ ถ้าจะไล่เวทมนต์อะไรก็ต้องรู้ตัวอยู่แล้วแหละ จะบอกว่าเป็นข้างๆซ้ายหรือทางขวาก็ ก็ไม่น่าใช่ เพราะว่ามันจะทำให้เห็นผลงานของตัวเองไม่ชัด แล้วยังไล่ไม่ถึงด้วยประเด็นอ่ะ พระเอกยิ่งข้อเสนอที่ว่าเป็นหนึ่งในคนที่ตายที่ไล่เวทมนต์เพื่อฆ่าตัวตาย แต่นางเอกก็ได้โต้ไปว่าเออเป็นไปไม่ได้อะเพราะการกรีดข้อมือไม่ต้องคิดอะไรก็ยังทำได้ใช่ปะล่ะ แต่ว่าเวทมนต์อ่ะไม่ใช่ของแบบนั้น จำเป็นต้องใช้สมาธิในการไล่ และในงานนางาซากิคนที่ฆ่าตัวตายสำเร็จมีเพียงคนเดียวนั่นก็คือพ่อของเธอนั่นเอง เพราะชินโง่นั้นใช้เวทมนต์เกิดใหม่กับคืนชีพได้นั่นเอง ส่วนนี้เราจะได้รู้ว่าชินโง่เป็นคนไล่เวทมนต์ลงไปในเลือดของเธอทำให้เธอไม่จำเป็นต้องไล่เลย เพราะความสมบูรณ์แบบของเวทมนต์นั้น เพราะแบบนั้นช้อยที่เหลือและนางเอกคิดว่าใช่คือชันชลาหมายเลขสองนั่นเอง แต่แต่พระเอกได้บอกไปว่าอ่าโดนบังอยู่มันเลยมองไม่เห็นน่ะจึงไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่าทำให้ทั้งสองมืดแปดด้าน อ่าเอาล่ะครับทุกคน ทุกคนลองคอมเมนต์ดูก่อนไว้นะครับอ่าลองกด stop ไว้แล้วคอมเมนต์ไว้นะว่า ตำแหน่งของคนร้ายอยู่ตรงไหนกันเนี่ยครับเดี๋ยวพอเดี๋ยวไปเรื่อยๆแล้วเราก็จะรู้เฉลยครับ อยู่ตรงไหนก็บอกกันด้วยนะครับคิดว่าอยู่ตรงไหนกันแน่อ่ากลับเข้าเรื่องนะครับริสึกะได้บ่นเบาๆว่า หรือจะต้องวางวงเวทกับดักไว้ถ้าพูดแบบเข้าใจง่ายๆคงเป็นกับดักที่จะใช้งานแบบอัตโนมัติแต่ในขณะนั้นริสึกะนะครับได้อ่านตารางรถไฟและบอกคิสึทากะว่าบางทีอาจจะรู้ตัวคนร้ายแล้ว ลองถามคนขับรถไฟในตอนนั้นดูอาจจะรู้ตัวคนร้ายแล้ว พระเอกได้โทรถามพ่อของเขาเพราะพ่อของเขาเป็นผู้บริหารของสถานีตำรวจประจำจังหวัดซากะ ทำให้ได้รู้ว่าคนขับนั้นคือทาคามินิโคทาโร่รักษาตัวอยู่โรงพยาบาลตำรวจในเมืองฮากาตะห้องหกศูนย์สาม เนื่องจากอาการผิดปกติทางจิตและมีนัดกับพ่อพระเอกในสัปดาห์วันอาทิตย์ เวลา สิบเอ็ดโมงที่โรงพยาบาลก็คือในสัปดาห์ถัดไปครับวันอาทิตย์เวลา สิบเอ็ดโมงเนี่ยที่โรงพยาบาลเนี่ย อ่า ทาคามินิก็คือคนขับรถไฟเนี่ย อ่ามีนัดกับพ่อของพระเอกนั่นเองครับพอแบบนั้นพวกพระเอกเลยตัดสินใจไปกันเลยด้วยเวทมนต์ ขอแค่มีหนทางที่พวกเขาจะไปที่นั่นพวกเขาก็จะไปได้ เพียงการจะเอาพระเอกไปด้วยมีเงื่อนไขเพียงแค่ต้องใช้เลือดของทั้งสองมาเชื่อมติดกัน ก็จะพาไปได้ด้วยความหายากนี้เอง แม้แต่ในเมืองนางาซากินางาซากินะครับก็ยังถือว่าหายาก จึงได้มีฉายาว่าแม่มดแดงแห่งกาลเวลาตั้งแต่อายุเจ็ดขวบ ภาพนะครับได้ตัดมาที่พวกเขามาเจอคนขับรถไฟที่โรงพยาบาล เลย เขาพยายามกรีดร้องครับอ่าตัวคนขับพยายามกรีดร้องนะเพราะ เจอหน้าพวกพระเอกอะไรอย่างนี้ ก่อนที่จะโดนพระเอกกวนตีนว่าเป็นผู้ใหญ่แล้วจะโวยวายทำไมวะไอสัตว์อะไรเงี้ยทำให้เราได้รู้ว่าเขานั่นแหละเป็นตัวการเพราะพระเอกได้ทึกทักไปเองว่า คนร้ายจะต้องอยู่ในที่เกิดเหตุแต่ถ้าเป็นคนขับรถก็คงจะอยู่ในเวลานั้นสถานที่นั้นได้ง่ายกว่าเยอะแถมเห็นอะไรชัดเจนนะประมาณนั้นแถมแบบถึงปุ๊บไล่เวทปั๊บได้เห็นสิ่งที่ตัวเองอยากเห็นเลยอะไรอย่างนี้ มันก็คงเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะ แปลกๆละมั้ง ในสำหรับมุมมองพระเอกนะครับ แถมเรายังได้ฟังแม่งพร่ำอะไรก็ไม่รู้เยอะแยะเต็มไปหมด นางเอกเป็นนักล่าเวทมนต์ที่พิพากษาคนใช้เวทมนต์นอกกำแพงนั่นเองเพราะกฎหมายไม่สามารถทำอะไรได้เลยมีแค่เวทมนต์เท่านั้นที่สามารถกำจัดได้นางเอกพยายามถามหาคนสอนเวทมนต์เขาที่เขาเลือกที่จะเปิดก่อนได้เปรียบ <laughs> พอเริ่มไล่สุดที่อยู่เต็มกำแพงไปหมด เพราะต่อให้เขียนสูตรเยอะขนาดนั้นก็ยังมีข้อเสียของเวทมนต์นั้นเพราะว่าการไล่จำเป็น ต้องเสียเวลาไล่เยอะครับต่อให้เขียนเยอะขนาดไหนก็ตามนะนั่นคือข้อเสียอันใหญ่หลวงเลยครับ นางเอกกำลังจะเปิดแล้วแต่ว่า มันก็นะ คือในช่วงในตอนก่อนที่จะใช้เวทมนต์ครับนางเอกได้เอา กุญแจมือครับล็อกไว้กับมือพระเอกเหมือนจะต้องเป็นเงื่อนไขเวทมนต์นะครับล็อกไว้กับเธอกับพระเอก คือก็จริงอยู่ว่าการจะไล่เวทมนต์เสร็จต้องระบุตำแหน่งอีกมันเลยเสียเวลานานแล้วมันช้าเด็กก็พุ่งจะไปฆ่าแล้วแต่แม่ง ชิบหาย คือจะจะใส่จะสวนละแต่แบบอ้าชิบหายแล้ว ลืมนี่ว่าว่าล็อกมือไว้กับพระเอกก็เลยโดนแบบน้ำหนักของพระเอกดึงกลับมาครับ ก็เลยโดนเวทลมฉีกกระชากเธอไปชิ้นๆเลือดสาดกระเซ็นเต็มห้อง เต็มหน้าคิสึทากะ บทที่สามแม่มดแดงแห่งกาลเวลา เปิดเรื่องมาพระเอกกับคนขับรถ ได้สลับกันแพร่มไปมาคนนึงโวกเวกโวยวายว่าทำได้เลยโว้ยไม่เจ๊งนี่หว่าส่วนพระเอกก็บ่นๆว่าจะอะไรนักหนาวะไอ้สัส แทนที่จะมีเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่กว่านี้แต่พี่แกนะมีเป้าหมายสูงสุดแค่อยากขับรถไฟทับคนทำให้พระเอกดูถูกโคตรโคตร แต่เขาก็ได้ลองพูดเชิญชวนให้มาเป็นหมาของเขาก่อนที่จะถูกปฏิเสธไป เขารู้สึกเสียหน้าเลยจะไล่เวทฆ่าพระเอกแต่ก็ดันเกิดปรากฏการณ์ขึ้น พระเอกก็ได้โมโมไปว่าเออมีแค่ยายนี่แหละที่ชายคนนี้ยังรับมือยาก <laughs> เธอคือลูกสาวสุดที่รักของชินโงเนียราโทเทปเลยนะเว้ยอะไรเงี้ย ของแค่นี้ของกากาแบบนี้คงจะฆ่าได้หรอกไอ้ควาย ของแค่นี้ฆ่าเธอไม่ได้หรอกไม่รู้ว่าทำไมแต่ชินโงผู้เป็นพ่อได้ใส่กลไกอะไรบางอย่างไปในเรื่องของริสึกะ ทำให้เมื่อเธอเสียเลือดเป็นจำนวนมากและอยู่ในสภาวะร่างกายใกล้ตาย วงจรเวทจะทำงานอัตโนมัติถูกต้องแล้วครับท่านผู้ฟังชินโงได้ร่ายเวทลงไปในเลือดของเธอมันคือการย่นย่อเวลาในสิบเจ็ดปีหรือ หกพันสองร้อย วัน ทำให้เธอไม่ว่าจะถูกฆ่ายังไงก็จะไม่ตายและฟื้นกลับมาได้ คิสึทากะ ไม่รู้ว่าพ่อชินโงรักลูกหรือแค่อีโก้ที่เรียกว่าความต้องการเพราะเขาไม่สามารถตัดสินใจเรื่องนั้นได้แต่ก็ทำให้ตัวเธอได้ฟื้นคืนชีพมาในร่างของตัวเธอเองตอนอายุ ยี่สิบเจ็ด ปี แต่เหมือนเลือดจะ หายไปนิดนึงนะครับเพราะว่าเพิ่งใช้เวทข้ามเวลามาหนึ่งสัปดาห์ ก็คือหนึ่งอาทิตย์นั่นแหละเจริสกะเลยเรียกให้พระเอก ตัดนิ้วแล้วโยนไปให้เจ๊แกกินเพราะว่าเออ เลือดมันหายไปนิดหน่อยลิ้นไก่ก็เลยสั้นก็จะแบบลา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 อะไรอย่างนี้ แถมดูสภาพแล้วเจ๊แกจะชอบเลือดพระเอกมากเลยด้วย และไม่รู้ว่าทำไมเจ๊แกในวัย ยี่สิบเจ็ด ปีนะครับจากสาวน้อยสดใสและเดียงสากลายเป็นคนบ้าสงครามไปซะงั้น แม้เวทลมจะอันตรายแต่เธอก็เดินหาแบบไม่กลัวอะไรเลย เป็นเพราะว่าตัวเธอในตอนเด็กนั้นทำได้แค่ เวทเร่งข้ามย่นย่อเวลา แต่ตัวเธอในตอนโตเป็นเจ๊ที่กะอีแค่อ่าหยุดเวลาร่างกายของตัวเธอเองนั้นเป็นแค่เรื่องจิบจิบเจ๊แกได้พุ่งไปจับลุงขับรถไฟกดลงกับพื้นพร้อมด่าสารพัดว่าเป็นพวกกากไร้พรสวรรค์ต่อให้พยายามแค่ไหนก็ไม่มีทางไปถึง แต่พระเอกได้เห็นต่างว่าพรสวรรค์มันแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ส่วน เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ คือความพยายามที่สูญเปล่าตัวเธอที่พยายามถึงขนาดนั้นนั่นแหละคือโคตร จะอัจฉริยะตัวจริงเสียงจริงเลยล่ะเอาเป็นว่าสุดท้ายก็ไม่ได้ข้อมูลเรื่องพ่อจะสักเท่าไหร่ แต่ก็คงพอรู้ได้ว่าคนที่สอนไอ้ลุงนี่น่าจะเป็นพ่อของเธอนั่นแหละ ไอชินโงะนั่น เธอเลยได้ฆ่ามันไปซะ ให้จบๆ พูดมากเกินเพราะปล่อยไว้ก็มีแต่ทำให้เสียชื่อเสียงนอกกำแพงหมด หรือทำให้พวกคนธรรมดากลัว กลัวนะ แบบกลัวจนจะระเบิดคนในกำแพงให้ราบเป็นหน้ากองอะไรอย่างนั้น หลังจากจบเรื่องไอ้ลุงกลายเป็นละออง เจ๊ก็เอานิ้วมาต่อคืนให้พระเอก แล้วก็คุยกันนิดหน่อยว่าทำไมไม่เอาเลือดลุงนั่นมาแทนลิ้นที่หายไปก็ได้ ถ้าจะฆ่าขนาดนี้ทำไมต้องเอานิ้วเขาด้วย แต่เธอก็บอกว่าเพราะเลือดคิสึทากะอร่อยอะ เนี่ยเข้ากัน เข้ากันเข้ากันนั่นเอง และเธอก็ได้หายไปเพราะมันเป็นเวทมนต์ระดับสูงนี่แหละเลยทำให้อยู่ได้แค่หนึ่งนาที ก่อนจะส่งท้ายในฉากตัดมาตอนเย็นพระเอกที่คุยกับนางเอกนั้น เขาได้ถามเธอว่า อยากรู้ว่าทำไมเธอถึงรู้ว่าใครคือคนร้าย เธอก็บอกว่าถ้ารู้ระวังหอยล่ะ เธอก็บอกว่าดูจากตารางเวลาน่ะ แล้วก็พาพระเอกไปดูของจริง เพราะว่าสิบปากว่าไม่เท่าตาเห็นนะนะ เพราะว่าเวลาในตอนนี้มันเวลาเดียวกับเหตุการณ์ในตอนนั้น ทั้งสองก็คุยกันเรื่องที่ริสึกะไม่อยากโตเป็นผู้ใหญ่ แต่พระเอกนั้นอยากเป็นผู้ใหญ่ เพราะว่าจะแก้ไขพวกโง่ๆนี่ เลยต้องการโตเป็นผู้ใหญ่ ทีนี้นางเอกเลยบอกว่าให้พระเอกไปรอที่ชานชาลาที่หนึ่ง ส่วนเธอจะอยู่ที่ชานชาลาที่สอง พอข้ามไปอีกฝั่งพระเอกก็ได้พร่ำอะไรออกมาเยอะมากๆ และคำพูดที่โคตรจะอบอุ่นอยากเป็นเพื่อนกันตลอดไปนะ ก็ได้ยินเสียงเตือนเหมือนตอนนั้น แต่ครั้งนี้เขาได้ยินเสียงมันทับซ้อนกัน และรถไฟได้ผ่านไป และเขาก็ได้รู้ว่าจริงๆแล้ว ที่ตัดช้อยชานชาลาที่สองไปนั้นเป็นเพราะว่าตารางรถไฟทั้งสองฝั่งมันทับซ้อนกันนั่นเอง พระเอกคือหงอยจัดเลยอ่ะ เขารู้สึกเหมือนมือซ้ายที่ถูกต่อนิ้วโป้งแบบไม่ค่อยจะดีนัก เหมือนกำลังจะหัวเราะเยาะเขาด้วย ก่อนที่เขาจะคิดในใจว่าก็เพราะว่าร่างกายของคิสึทากะนั้นเกินครึ่งเป็นของริสึกะไปแล้วนั่นเอง สามปีก่อนทำให้เราได้เห็นหน้าของคนเมื่อตอนต้นเล่ม ถ้าทำให้รู้ว่าพระเอกนั้นถูกเพื่อนในห้องแกล้งด้วย เพราะคิดว่าเขาเป็นคนอวดดีและน่ารำคาญ อาจจะเพราะว่าตอนนั้นเป็นหัวหน้าห้องด้วย และพ่อของเขาไม่ค่อยจะกลับบ้านเพราะยุ่งเรื่องงานกับแม่ผู้ให้กำเนิดที่ป่วยอยู่โรงพยาบาล ได้มีผู้หญิงคนหนึ่งเข้ามาคุยกับเขา พี่เอกก็ได้วิเคราะห์ถึงสเปคของพ่อเขา เนื่องจากเธอคนนี้คือแม่คนที่สี่ของเขานั่นเอง โอริ คุจิ คิสึนะ อ๋อ ก่อนที่เธอคนนี้นี่แหละจะมาตีสนิทกับเขาทั้งๆที่ เขาพยายามจะตีตัวออกห่าง ก่อนที่เธอจะต่อยเขาเบาๆ เป็นการหยอกล้อ เหมือนเธอจะเป็นคนที่ทำให้ชีวิตของเขามีชีวิตชีวาขึ้นมานั่นเองครับ คอมเมนต์แล้วก็กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับ จะช่วยกันมากเลยครับ ถือว่าเป็นกำลังใจที่ดีครับ ขอบคุณครับ บ๊ายบาย บาย